ผู้หญิงแบบไหนที่คุณอยากได้เป็นแม่ของลูกมากที่สุด
ชอบผู้หญิงสวยพี่ ขาว
มึงอะทุกแบบ ชอบผู้หญิงนิสัยดีพี่ชีวิตผมเจอแต่ผู้หญิงสวยๆเยอะละ หาดีๆยากพี่อยู่เนี่ย
หล่อมากอะจริงๆหล่อเป็นพระเอกเลยดีกว่า
ผู้หญิงนิสัยดีครับสมัยนี้มันศัลยกรรมได้ผู้หญิงสวยบางคนทำอะไรไม่เป็น
ทางแฟนแม่ถึงเดือนเลยนะเนี่ยจะบอกให้
สวยนะครับลูกจะได้หน้าตาดีครับผมสวยกว่านี้ก็ไม่เอาแล้วพี่คนนี้เลยหยุดที่คนนี้เลย
นิสัยดีครับอยู่ด้วยมันแบบมีความสุขกว่าถ้าแบบสวยนิสัยไม่ดีก็ไม่โอเค
ผู้หญิงนิสัยดีดีครับถ้าเกิดผู้หญิงสวยนิสัยไม่ดีครับมันก็มีแต่เรื่องปัญหาปวดใจก็เอาแค่แบบพอดีพอดีไงครับไม่ถึงถึงกับแบบขี้เหร่จัดอะไรอย่างเงี้ย
ขอเป็นสวยแล้วกันถ้าเขาสวยแล้วเขามาเป็นแม่ของลูกเราเราจะเปลี่ยนนิสัยเขาได้ขาวๆเนียนๆอย่างเงี้ยโอ้โหใจละลายเลยพี่
อย่างนี้เลยชนะเลิศ
กูก็บอกมึงแล้ว
สวยดีกว่าพี่เห็นป่ะมันสรุปมันเอาหมด
ทำไปแล้วไม่ที่ฉันเนี่ยนะ
อย่างเงี้ยโอเคไหม เลือกเลยครับ
ไหนแกบอกไม่มอง
ถ้าแบบเนี้ย อันนี้โอเคอะโอเคพี่ ให้ให้ตอบไปอีกครั้งหนึ่ง
ผู้หญิงสวยแล้วพี่ผู้หญิงสวยมันน่ามองดีถ้าแม่สวยลูกมันก็คงดกด้วยพี่ ขาว
อย่างเงี้ยโอเคไหม
โอ้โหสุดๆนะพี่น่ารักอะ
ไม่ว่าคุณจะเลือกแบบไหนแต่ความสวยยังคงสะดุดตาคุณอยู่ดีไม่ว่าใครก็สวยได้แค่รู้จักเลือกสิ่งดีๆให้กับตัวเองด้วยความปรารถนาดีจาก ซี ทู Collagen ผิวขาวใสได้ถึงระดับเซลล์